โหดมากเลยโหเลยคานพี่น้องจ๋า โอ้ น้องปีใหม่ครับทักทายครับ ตัดบอลเข้าในเข้ามา ปีใหม่ปีใหม่ยังได้บอลอยู่ถอยบอลเข้าในว้าวโดนตัดออกมาว้าวที่ลิยะ ทิ้งต้น ว้าวตัดบอลออกมาโอ้โห น้องลุยของเราครับเบอร์สี่สิบสี่ครับ โอ้โหลูกนี้ ได้ทุ่ม ไผ่ครับทุ่มประตูผู้ตาบุ้ง ตาบุ้งครับหัวยาวไป ตัดบอลเข้าในมา แล้วก็ยังไงต่อเฮ้ยเอาเต็มที่ครับสลับปีใหม่
กล้าเล่นลูกกล้าเล่น ไปโน่นลียาโน่นเออ
บอลกันในมาครับมาลียะ ลียะตัดซ้ายมา และกู้จากซ้ายได้อยู่ ว่าต้องแบ็คเหมือน ยังไงครับมีแฮนด์บอลครับ การสะเทือนครับบอกว่าตรงนี้
ต้องบอกโค้ชว่าต้องต้องให้ส่งเสียงกันแล้ว
อากาศหนาวเหน็บเลยแค่นะครับ โอ้โหนี่ใครไม่ได้เตรียมเสื้อหนาวมานี่อันนั้นเหลือนิดเดียวแน่นอน <laughs> อ่านะ โอ้โหนี่ ไข่ครับ มีแบบหลอกล่อว้าวตัดเสาไกลไปหน่อยเดียวครับนี่ยะ โอ้โหมาดูดันไม่เกรงใจใครเหลือเกินครับ เมียยูไนเต็ด
อ่ะลืมบอก
ลูกนี้ครับเป็นของ ครูเสียบครับ ไม่ได้ลุ้นครับมันปั่นออกครับ การกดเท้าเพื่อที่จะกดดันเซนเตอร์อยู่แต่ว่ามันไม่ได้ดังใจครับ มาที่อันครับ เอาไปที่ ฟีนิกซ์ ลูกนี้โดนใครฮะ อ้าวฟีนิกซ์ครับ control บอลไม่ดีเองครับ ตัดบอลมายาวครับ เอาประตูตายวง ลิยะ โดนทางด้านไผ่ครับ ว่าไม่ใช่ทางด้านเคสเคส เคสมาเอาได้ครับไตตันเคสเคสว้าวเจ้าเคสมาเจ้าเคสโอ้ มาแถวสองเลยโอ้เอาโดนทางด้านฟีนิกซ์ ตัดบอลออกมาครับ ลูกนี้จะพูดอยู่อาลิยะมาเข้าไตตันไตตันไม่ผ่านไล่จังไล่ยานเทิร์นบอลลงฝาไป โอ้เพื่อนเก็บไม่ได้ครับมันนี่คุณทางด้านโน้น ตัดบอลมา ปีใหม่ ปีใหม่ไปไหนปีใหม่ บอกว่าอยู่แถวๆนี้แล้วปีใหม่ ดีแล้วครับบอลอายุไม่เกินสิบสามครับ อายุสิบสองนี่ลงได้สี่ครับสิบสามลงได้สองเป็นยังไงประทับใจไหมจ๊ะ ว้าว นี้ไม่ตรงกรอบครับ อย่างศูนย์ศูนย์อยู่นะครับรอบชิงชนะเลิศครับชิงที่สามเราไม่มีครับ เพราะว่าเวลาเราน้อยเหลือเกินนะครับเพราะว่ามืดค่ำกันแล้วครับ นี่ครับดูบอลเด็กมันกับบอลผู้ใหญ่ไม่มีมายาโอ้ยอย่าได้เอาเป็นแบบอย่างนะครับบอลเดินสายนะครับ ก็มีปรากฏการณ์ครับ ทำให้มีแบบอย่างที่ไม่ดีให้เห็นแล้ว นี่เด็กๆนี่ครับ ไม่มีมายาหรือว่าดราม่าครับไปขวาครับพูดเตะทิ้งว่าจะเตะเข้าประตูตัวเอง โอ้ ตัดบอลเข้ามาที่ระยะ ตัดบอลถึงแบ็คว้าวไตตันมันโดนเหลี่ยมนอกว้าว โอ้โห มันมอง กดแล้วครับแต่มันโดนเหลี่ยมนอกครับ อ้าวลุยเสียใจอีกแล้วครับลุยแม่ ก็เรียกว่าคุมหัวตลอดเลยผมบางนะลูก <laughs> เอาไปแล้วไปยังไงปีใหม่ดอกแล้วก็ตัดไม่พ้นลียะลียะออกขวาโอ้โหลุยพยายามตัดเหมือนกันครับลูกนี้มีทัชบอลออกว้าว ลูกนี้ ตัดบอลใหญ่ดีฮะ เอาวีทุ่ม ทุ่มไปไม้เรือแล้วไตตัน
โอ้ย
เตะเบี้ยนครับว้าว มาเอาย้อนหลังอีก ลูกนี้เกี่ยงกันอีกโอ้สามคนเกี่ยงกันโอ้ย โอ้โห แต่ด้านโนโน่ครับมองทิ้งออกไปครับเสีย คอร์เนอร์คิก ยกบอลได้ตู้หุยระดับหัวเข่าครับค่อนข้างป้องกันยาก น้องเอิญ เลยะ โอ้โหลูกนี้มันไกลเพื่อนเป็นหน่อยครับ ยังคู่ขี้สูสีนะครับคู่นี้ครับ เรียนกันนุกันรับตลอดครับแล้วก็เอาตาเรื่องว่าสองจิตสองใจไม่ว่าเพื่อนจะมองได้หรือเปล่า น้องลูกนี้ประตูเซฟโอ้ย เอาละครับมี counter attack ได้ไหมไม่ได้ โอ้โห น้องสรันครับประตูของ ทางด้านครูเสียบอะคาเดมี่ครับตัวนิดเดียวครับ มาที่น้องปีใหม่ฮะ ปีใหม่ทุ่มยาวแล้วมาครับโอ้โห แต่ด้านฟีนิกซ์เขามองได้ อ่าลูกนี้ได้ทุ่มก่อนหน้านี้ครับ ก็เรียกว่าทุ่ม ทุ่มฟาวครับ แล้วก็เขา ยังไงครับโอ้ตัวนี้ โดนใครหรือเปล่า กรรมการชี้ครับบอกว่ามีทัชบอล โอ้ยมาแล้วครับ เข้าทางฟีนิกซ์
โอ
แล้วประตูได้เซฟ
้ย
โอ้ ซูเปอร์เซฟ ไม่กล้าตัวนิดเดียว เอาละครับมุกดาหารเจอกับอุบลราชธานีครับ ลูกนี้ฟรีคิกออกมาครับใน area goal นะครับลูกนิ่งเสมอครับถ้าออกเส้นหลังได้ เส้นหลังนั่นเขาเรียกว่า goal line ครับ ลูกนี้ได้ยิน ลากระดาษสองครับโอ เคครับว่ามันไม่ได้ดังใจครับเหมือนกับกลัวๆก็กล้าว่าจะหวดยังไงดี ที่ทางด้านเอิ้นเอิ้นขวัญวรัญญากดดันไปที่เซ็นเตอร์ดันตัดออกมาครับโล่งโล่งจาก super save ว้าว ตัดบอลเอาไว้ครับได้ ทุ่มแล้วลูกนี้ ตอนนี้ทุ่มให้ใครดี ปล่อยให้เอิ้นขวัญวรัญญาครับเด็ก ทุ่มเข้ามาที่ ตอนนี้เทิร์นมาโดนทางด้านลุยครับคนนี้เขาชื่อลุยครับ เบอร์สี่สิบสี่ครับ ขอทางด้านครูเสียบ ลูกนี้ ไผ่พงศธรครับนี่ ทุ่มใบไม้ร่วงมาใครโดนบอลครับใครโดนโอ้ยังไม่เก็บได้ครับลียะเลยะพาทัวร์แล้วจ้า โอ้ไตต้นครับเกี่ยวบอลไม่ติดครับลูกนี้ มาเข้าทางครับลูกนี้ไปที่ เคสลียะหวดลูกนี้ แค่ได้ลีเกมครับลียะ ลูกนี้เป็นฝีเท้าของไผ่พงศธร ไผ่ตัดบอลมาได้มาลูกนี้เพื่อนเก็บไม่ได้ครับทางด้านปีใหม่ล้มลงไปครับ ลูกนี้ฟรีคิกครับ ในเลยอาเรียโกครับลูกนิ่งเสมอครับ ขอสั้นเฟนิกซ์สั้นไปแล้วครับเฟนิกซ์โดนบล็อกโอ้ยเข้ามาแบบนี้อันตรายเอ้ามีฟาวหรือเปล่า อ่าไม่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรือไม่ครับมีบาดเจ็บทั้งคู่ครับ โอ้โหครับลูกนี้ทางด้านปีใหม่กำลังจะหัวนะครับ ฟีนิกซ์นี่ เข้ามาตัดครับ โอ้โหครับปีใหม่จะไหวไหมครับ ศูนย์หน้าทางด้านกาบซ้ายที่ ที่มีการวางบอลแม่นนะครับ เป็น
หนาว
ร้านนัทยาจับหอมด้วยนะครับนี่ก็เป็นสปอนเซอร์หลักเลยทีเดียวสำหรับสนาม ช้างมูล อารีนานะครับ ก็เป็นเจ้าแรกเจ้าเดียวครับที่ต้นตำรับสำหรับแจ่วฮอนที่มีรสชาติรสเด็ด ดั้งเดิม นะมีสองสาขาด้วยกันนะในตลาดเทศบาลสองกับใกล้ๆซอยแก่นสำโรงนะครับ สำหรับมุกดาหารเซอร์วิสนะครับตรอตรวจสภาพรถ โอนย้ายครับพรบชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามก็ใช้บริการกันได้ที่สี่แยกศูนย์ไหม นะฮะหรือว่า วงเวียนชั้นนอกตัดกับ ถนนคำชะอีมุกดาหารครับโอ้ยลูกนี้กระโดดครับไผ่ครับเกือบเพื่อนงงเหมือนกันครับนี่ครับ ถ้าประตูไม่พร้อมนี่มีหวาดเสียวครับ ไผ่ครับวางยาวเฮ้ยไม่ได้เล่นครับก็เลยคานได้
เอิ้นเอิ้น
ลูกนี้เคาะสั้นครับฟีนิกซ์
เอิ้นไม่เทมากนะลูก
ขอซ้ายมาที่เอิ้น เอิ้นเคาะซ้ายเพื่อนไหวไหมไม่ไหว
เอิ้นเอา
ยังไงครับลูกนี้ อ้าวเคส ลี่ โอ้โหไผ่ครับยกบอลมายาวเหลือเกินครับไม่ตรงกรอบครับ เป็นทางด้านนาวาครับเบอร์เก้าของ ครูเสียบ อะคาเดมี่ครับหวดลูกมาครู่
เฮ้ย
โอ้โหลูกนี้ครับมงทางด้านไผ่มงพลาดครับประตูเซฟอีกแล้วครับโอ้
โอ้ย
super save สองลูกแล้วที่เห็นเห็นครับสำหรับน้องสรัน อ่านะครับประตูครับตัวนิดเดียวครับเซฟหลายดอกหลายลูกเหลือเกินครับ ลงมาแบบเท้าอาจจะ ลงฝั่งเดียวนะครับมี ข้อเท้าแบบบาดเจ็บได้ครับ
ค่ะ
โอ้โหครับ ทางด้านไผ่นี่ บล็อกไม่ได้นี่ครับหลุดไปที่ประตูบ่อยเหลือเกินครับช่วงนี้ครับ ดีแล้วฮะทัวร์นาเมนต์นี้นะครับก็เป็นทัวร์นาเมนต์ที่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ กับน้องๆหนูๆและครอบครัวสตาฟโค้ชทุกๆทีมนะครับ ที่เข้ามาร่วมกับการแข่งขันนะช้างมูลอารีนานะครับ ก็ยินดีจริงๆครับที่ทุกท่านให้ลูกๆหลานได้มีโอกาสได้แสดงออก และก็ได้แสดงศักยภาพได้มีเวทีได้มีสนามครับ ได้ทดสอบฝีเท้าที่แต่การฝึกตากตามการฝึกมาตลอดทั้งปี ปีนี้ก็ช้างมูล อารีนานะต้องขอบคุณแทนประเสริฐช้างมูลนะครับซูเปอร์สตาร์ของเราครับ ที่บอกว่าเป็น ซูเปอร์สตาร์ที่อยู่ในหัวใจของประชาชนนะครับศูนย์หน้าเสียงเหนือครับประเสริฐช้างมูลจากสุพรรณบุรี อ๋อตัดบอลไกลครับมา ริยะครับโบเวอร์ครับลูกนี้
โอ้ย
สำหรับประเสริฐช้างมูลนี้นะครับเป็นฟุตบอลอาชีพนะครับค้าแข้งในต่างประเทศนี่ในแถบอาเซียนไปถึงญี่ปุ่นไปถึงมาเลเซียไปนะฉะนั้นก็ มีประสบการณ์มากมายก็ฝากลูกฝากหลานได้เลย สำหรับทักษะในพื้นฐานของการเป็นบอลนะครับ อะคาเดมี่สร้างขึ้นมานะครับเพื่อที่จะต้องการ ให้ลูกๆหลานๆนะครับที่คนรุ่นใหม่นะ ได้มีโอกาส ได้เจอประสบการณ์แปลกๆใหม่ๆจาก เขาเรียกว่าผู้มีประสบการณ์ตัวจริงนะประเสริฐช้างบูรณ์นะฮะ คุณจะประสบผลสำเร็จได้คุณต้องอยู่ใกล้คนประสบผลสำเร็จ มาลูกนี้ไม่ตรงกรอบ มาที่ฟีนิกซ์ฮะ ยกว่าลูกนี้กดดันไม่ตรงกรอบครับฟีนิกซ์
โอ้ย
ถือว่าเป็นสนามหญ้าจริงนะฮะที่ น้องๆหนูๆนี่ ปลอดภัยครับถ้าเล่นสนามจริงนะครับ เอาลูกนี้ระยะตัดบอลก้าวมาเข้าทางเคส ตัดบอลออกไปครับลูกนี้ได้ลูกฟรีคิกในกรอบ area goal ออกไปลูกนิ่งเสมอ ต้องเรียนรู้นะครับโกใหญ่โกเล็กคล้ายกันครับ แต่ว่าจังหวะมันจะเล็กลงเป็นโกหนูครับ ลุยครับ
เออดักก็ได้ดักก็ได้ดักก็ได้ลุกขึ้นเร็วๆ
หน้าเทิร์นดูบอลทำไม การดึงบอลคล้ายๆเมสซี่ครับว่าว นี่มาแล้วครับเคส
เข้าเร็วเข้าเข้าเข้าลูก
เคสแต่บอลรอดดักแต่ว่าไม่รอดครับบอลลียาครับตัดบอลออกไปริมเส้นและเข้าจุดชัยชาติวัดดาวจบโอ้ย
โอ้ย
แม่ได้จากความตื่นเต้นให้มีสกอร์ดูสักครู่กลับมา
บึ๊บเลย ต้องเปลี่ยนจากโยนแรงๆ
นี่นะก็เดี๋ยวพักสักครู่กลับมานะครับจาก
เอาออกได้ให้กองหน้า